อยู่ท้ายตลาดควายเลยพี่น้องครับ ท้ายตลาดควายล่ะ ไปยางกันครับพี่น้องเดี๋ยวให้ ตัวนี้สองตัวนี้มันทองแน่นอนเนาะท้ายมือเสาเนาะ ถือตัวใดเมื่อกี้มันทำไว้หันไหม หมื่นเท่าไรก่อน หมื่นครับ
ตัวละ15,000เท่านี้
15,000มันทองไอ้น้องสองตัวที่มือเสาที่ถามลงจากรถมาน่ะ เอาทายเห็นแล้วมือตัวละ15,000ทองสองตัวเลย โอ้พ่อไปเลี้ยงพี่น้อง
ควายมันหลายตัวครับ
เนาะ
ควายมัน200กว่าตัว
โอ้มันทองตัวนี้แล้วเอามาออกตลาดเนาะ
ครับ
อยู่บ้านไหนล่ะนี่
อยู่กุชุ่มครับ
กุดชุ่มเนาะ เออแต่อยู่ดอกพี่น้องครับควายมัน ตัวละ15,000ควายทอง เอา ไปนี่แมนเบิดเลยพี่น้องครับถ่ายตลาดใส่เหล็กให้ผมหน่อยหน่อยนึง
ครับ
ใส่เหล็กควายให้ผมหน่อย ตัวนี้สองแม่นี่เบอร์โทรศัพท์ เบอร์
063
063
045
045
6370ครับ
6370แต่ว่าอยู่
กุชุ่มครับ
อยู่กุชุ่มอยู่คอกหลายอยู่ที่นอกแบบนี้หลายแบบนี้เนาะไปเลือกเลยเนาะ
มีครับแม่ลูก
กุชุ่มแม่ลูกก็มีกุชุ่ม เอานี่แหละพี่น้องครับคุณนะ โอ้มันนี่หลายได้อพี่น้องเด้อควายเลี้ยงมัน ต้นตลาดเลยมันนี่
เอ้ยราคาอ่อนลงหลาย
อ่อนแห้งบ่
อ่อนแห้ง
คือวางสั่น
คือ
มันบ่ มันอยากขาย
แม่นแขกก็บ่มี
โอ้
อายุตุ๊ดจีน
แขกบ่มี
อ๋อมื้อนี้เวียดบ่มาบ่
เวียดกลับประเทศเขาแล้วค่ะ
ครับก็เดี๋ยวอาทิตย์ที่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
มันสิมาอีกมื้อใดครับ
บ่ฮู้คือกันจ้ะ
โอ้ก็มาจนว่ามันสิ
อาจสิหลังตรุษจีน
เนาะโอ้อาทิตย์หน้าน่าจะเข้าเนาะ
จ้ะ
ว่าอยู่บ่เห็นจักหัวเลยมื้อนี้
สิ้นเดือนนี่พ่อ
บ่ สังพ่ออาทิตย์ก่อนมันขายได้เนาะอ้ายเนาะ
ต้นเดือนหน้าพุ่นน่ะค่ะ
แม่นบ่
แม่น
เอามาซื้องัวหรือมาขายงัวมื้อนี้โอ้ยมาซื้อควายอยู่แต่ขายยัง
ขายไปสี่ตัวห้าตัวแล้วล่ะ
โอ้ก็ยังดีอ้ายมาเด้อเด้อเดี๋ยวจะลงให้ครับ15,000ครับอยู่คอกหลายหน่อยเนาะ
จักตัวเลยสองตัวลงมื้อน่ะก็ถามเราที่ละสองตัวหรือตัวเดียว
บ่มันบอก เออเอาเบิ่งนำกัน เรียบร้อยแล้วใช้แล้วควายเอ้ยหมดละ หมดละ
ตัวหนึง
พี่ใส่ โอ้เป็นยังครับเป็นยังครับ
จูงออกไปแล้ว
ยัง
แต่บ่ได้ขาย
โอ้ตัวนี้เวียดนามมันกลับประเทศมันครับพี่น้องมันเลยอืด เอาเบิ่งตัวนี้มาที่นี่ ผมมาด้านท้ายตลาดแล้วพี่น้องมาที่นี่ท้ายตลาดแล้วเด้อมาที่นี่ ท้ายตลาดแล้วครับมันน่าจะ เท่าไหร่ละพ่อตัวนี้ เท่าไหร่ครับ
30,000กว่า
อยากได้30,000บ่
แม่น36ห้อง
แม่ลูกบ่
140บวก
แม่ลูกบ่
แม่เดียวขายลูกแล้ว
เหลือเจ้าแม่นี่บ่
แม่น
เท่าไหร่ก็แม่นี่เท่าไหร่ก็สามเท่าไหร่ก็
140บวก
โอ้140บวกห้อง36สูงเท่าไหร่เนี่ยวัดบ่
140บวก
140บวก เอา งัวควายอยากลูกเนาะ อยากลูกไปนะพอเนาะ ใส่เลขผมเนี่ยโทรศัพท์มา
ขายโดนนั่นละ
โทรศัพท์ใส่เนี่ยใส่โทรศัพท์เรียกโทร
088
ครับ
472 8268
ครับ อ้าวสามเท่าไหร่ก็ราคา
36
36เอา เงียบได้พี่น้องวันนี้เนาะ ทางนั้นนะพี่มาพี่
เจ้าขายยังบ่ามันอยู่
มีจักโตโอ้ยยายสวัสดีครับผม
จ้า
ใส่ของยายใส่ มามามาถ่ายเนี่ย โอ้เจ้าดังเลยเลยมื้อนี้ครับเดี๋ยวอาจารย์สว่างมาอย่างเมื่อกี้เดี๋ยวเขามาถ่ายให้เจ้านะ มามา เท่าไรแม่เปิดไว้มาเลย ห้อง 25,000พ่อ
25,000เท่านี้
โอ้ยทั้งสุรินทร์ทั้งสุรินทร์พี่น้องมาในสุรินทร์เอามาอีกตัวมานี่แม่
สอง
สองเอามาเท่านี้ก็นอนี่ เดี๋ยวมันจะนักรถเนาะ
เออแม่นอยู่สถานการณ์บ่ดี
สถานการณ์บ่ดีครับผม เออถ้าอุ้ย สูงเมตร 30ปลายๆนะแม่เนาะ30ปลายเดียว เอา ตัวแม่ตัวผู้วะตัวผู้ตัวนี้
ตัวผู้ตัวผู้
ตีเป็นเนื้อเท่าไรก็เอาฮารามาอีกบ่
25,000
25,000เอาใส่เลขมาเอาเต้นี่ที่ขายให้
เลขโทรบ่
ครับผม
098
098
759
759
0667
0667อยู่ทางสุรินทร์เนาะ
อยู่ยโส
ยโสนี่แหละเอา จุ้งไปใส่เลยเว้ยผู้บ่าวหน่อยนี่มันจุ้งไปจุ้งมาอยู่จุ้งไปใส่ มานี่มามาพ่อใหญ่
ขาย
เท่าไรเช่าเท่าไรลูก ห้องเท่าไรลูก
24,000ครับ
24,000ผู้เนาะ ตัวผู้น้อยเอ้า มันใหญ่ปะนี่ก็แสดงว่าบ่แม่นตะกร้อเลยพี่น้องไม่ง่วนนุ่มง่วนนุ่มล่ะ24,000
ห้องไว้24,000ค่ะ
เอา เบิ่งเจ้าพี่น้อง
มองขายมี
20,000มองขายมีอยู่
แม่นค่ะต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้ใส่เลขโทรศัพท์มาที่เบอร์โทรเจ้า
093
093
0203
ครับ
256
ครับ
ค่ะ
สูงเมตร 30กับ40เลยเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เออเอาพี่น้องมักชอบโทรมาได้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้ขายตลาดนะ ผมไล่สองช่องมีสองช่อง
ค่ะ กดเบิ่งค่ะ
โชคดี youtube thailand เด้
แม่นค่ะ
ครับ
กดได้ให้ตลอด
ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก มื้อนี้ผมแปลกพิสดารผมเข้าทางตลาดควายเพราะว่าควายมันขายได้ไหม
แม่น
งัวตัวนี้ มิดอิ่มซิม
ค่ะ
ครับ มิดอิ่มซิมเลยตัวนี้นะ
เพื่อนนี่บ่คะ
ทุกนัดเลยตัวนี้ ง่วงช่วงนี้พี่น้องง่วงสถานการณ์ง่วงบ่ค่อยดีพี่น้องช่วงนี้
ค่ะ
ควายแต่ควายพอขายได้
ควายทุกนัดก็สิบ่อ่อนปานมีนัดนี่ล่ะค่ะ
เอาต่างชาติมันมาอยู่
แม่นแม่น
ต่างชาติมาอยู่พี่น้องก็ต้องเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายเด้อ
จ้าจ้า
ครับ ตัวผู้ตัวเถิกตัวแม่
แม่ครับ
ตัวแม่บ่อ้าวเท่าไรล่ะพ่อจะเอาเท่าไร
ครับ ฮะ
เอาบ่ไหนหมองเอาเลยเอาเงินเลยเท่าไร
บ่เงินนะครับ 8,000ครับ นะครับ เป็นครับ 8,000
8,000 บาทบ่
ครับ
ห้วย พี่น้อง 8,000 บาท ตัวแม่เด้อ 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 ตัวละ 8,000 ก็มีพี่น้อง บ่แม่นแพงปานใดพี่น้องครับ <laughs> เออ 8,000 บาท
พวกหมื่นกูซื้อไปเลี้ยง
8,000 บาท มอง 7,000 ขายบ่ ฮะ มอง 7,000 ขายบ่
ฮะ
7,000 ขายบ่
พอดีเดี๋ยวถึง
<laughs> ทุนขึ้น
นี่มันตัว
ใส่ ใส่
ตัวนี่มันตัว
อันนี้เนาะ ตัวนี้บ่
เอาจังซี่เจ้า เอาสัก 300 ป่ะ
บ่ บ่ บ่
ไปต่อกัน 8,000 พี่น้องกัน มันต่อกันอยู่นั่นเอา มันก็แม่นอยู่ แต่มันถืก
กินแต่ละมันลุกบ่ตาย
โซเลไปใส่ละพี่น้องครับ หยอกล้อผู้เฒ่าไปใส่ละ เพราะว่ามีแฮงม่วน มื้อนี้มันบ่ได้ เอาอย่างกันพี่น้องครับ คลิปควายไปนี่ ควายยังพอเดินไทยอยู่พี่น้อง แต่งัวตัวนี้มิดอิ่มซิมพี่น้องครับ เท่าไหร่แล้วหัวหน้าครับ สีขาวนี่ ได้ปานใดพี่ เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
18,500 ครับ
เผือกเด้อพี่น้อง เบิ่งเล็บแล้วครับ น่าจะเป็นเผือก เผือกของ เผือกไทยเฮิ่น บ่แม่นเผือกในบ้านเฮานะเฮิ่นนะ 18,500 ตัวนั้น 8,000 มันต่อกันอยู่พี่น้องเด้อ ตัวนั้น
ลบลงหัว
พี่มีเลขโทรศัพท์บ่ล่ะ ใส่ผมเนี่ยโทรศัพท์
ฮะ
เบอร์โทรศัพท์
081
081
360
360
2965
2965 เผือก ผู้ใดอยากได้เผือกไปเลี้ยงเก็บไปพี่น้องครับ อ๋อ หมุนหนัง หมุนหนังเราเท่านี้ เอาพี่น้องครับ พ้อกันเด้อพี่น้องครับ คลิปควายมื้อนี้ผมเดี๋ยวจะเข้าทางตลาดงัวแล้วประเทศนี้ครับผม ได้หลายตอนแล้วมื้อนี้ ราคาก็โอเคอยู่พี่น้องครับ เพราะว่ามันก็สิคือสิได้ขายของกว่าทั้งงัวอยู่ เพราะว่างัวนี่อืด มิดอิ่มสิบงัวนี่ ตลาดงัวนี่ไปบ่เป็นตอนนี้พี่น้องครับ
ผมก็จะได้กว่า 26,000 มองขาย 38